อาโลสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องพิมเสน Channel และเราอยู่กับเกม Tower of Fantasy เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอก 4 ข้อควรระวังของผู้เล่นใหม่และผู้เล่นสายฟรี อย่างแรกที่ควรระวังของผู้เล่นใหม่นะครับ ผู้เล่นสายฟรีด้วยเหมือนกันก็คือ การที่เราใช้เพชรดำไปสุ่มตู้ส้มหรือตู้สีทองเนี่ย อันนี้ไม่ควรเลยนะครับ การที่เราจะใช้เพชรสีดำที่หายากมากๆช่วงหลังเนี่ย ไปสุ่มเพื่อเอาการันตีหรือเอาไปแลกเราอย่าใช้อันนี้เด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็น matrix ก็ไม่ควรครับ ในการที่เราไปสุ่มตู้ถาวรเนี่ย ถ้าอยากใช้เพชรดำสุ่มจริงๆ ผมแนะนำคือสุ่มตู้ limited ตะคอน limited แล้วก็ matrix limited สองอันนี้นะ ถ้าอยากสุ่มจริงๆ แต่ถ้าใครไม่ได้เล่นทีมที่ตู้ limited มันมา เราก็ผ่านไปก่อนได้ครับ เพราะว่าบางทีเราเอามาแล้วมันไม่ได้เก่ง มันไม่ได้เหมาะกับทีมที่เราใช้ อย่างเช่นเนมิซิสอย่างเงี้ย ถ้าใครเล่นทีมน้ำแข็งอย่างผมอ่ะ คือผมก็ไม่สุ่มนะ ผมจะไปรอตัวน้ำแข็ง ก็คือฟิก หรือไม่ก็ซากิเลย เราก็ดองไปถึงตอนนั้น บางทีพอเราดองไปถึงช่วงนั้นแล้วอ่ะ เพชรเราอาจจะเยอะมาก เยอะจนเราสามารถเอา6ดาวมันเลยก็ได้ หรือไม่ก็ช่วง3ดาว อันนี้ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือผ่านตู้ที่เราตัวละครที่เราไม่เล่นไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปพาเพื่อนผ่านด่าน หรือไม่ก็ให้คนอื่นพาไปก่อนก็ได้ครับ ช่วงแรกๆ อาจจะลำบากนิดนึงเพราะเราเป็นผู้เล่นสายฟรีเนาะข้อควรระวังข้อที่2นะครับ คือเงินในการอัพอาวุธหรืออัพ matrix เดี๋ยวผมจะเข้าไปหน้านี้ให้ดูก่อนนะ การอัพอาวุธเนี่ย แต่ละขั้นเนี่ยมันใช้ช่วงแรกอะ่ะมันอาจจะยังใช้เงินไม่เยอะ แล้วเขาให้เงินเราเยอะ แต่พอเรา max level 50แล้วอะ่ะ การที่เราจะอัพอาวุธขึ้นเป็นเลเวล100เนี่ย มันไม่ได้ใช้เงินน้อยๆเลย แค่จะ augment ก็3,600แล้ว แล้วกว่าจะอัพไปเด้งเวล100ได้เนี่ย มันใช้เงินมาก แล้วแบบใช้เยอะมากๆอ่ะ แล้วไหนของเราจะมีตั้ง3ชิ้นอ่ะ แล้วกว่ามันจะอัพได้อ่ะเวล100เนี่ย แล้วไหนจะ matrix ที่เราต้องอัพอีกอ่ะ คือมันเงินมันใช้เยอะ อันนี้ที่สำคัญ แล้ววิธีการหาเงินเยอะๆล่ะ ต้องทำยังไง ผมจะบอกวิธี คือการลง Dimension เนี่ยครับ นี่ Dimension Trial เนี่ย เราจะลง Dimension ประมาณ10ครั้ง ลง10ครั้งเพื่ออะไร เพื่อเราจะเอาค่า Support เนี่ย Support อันเนี้ย ไปแลกโกนะโก อาทิตย์หนึ่งเราจะแลกได้ทั้งหมด 50,000 โก แล้ววันหนึ่งเราจะเก็บค่า support ได้ทั้งหมด 1,500 เราจะแลกอันนี้ทุกวันเลย ลงไปทุกวันให้ได้ 1,500 แล้วก็แลกมัน เราจะมีโคอยู่ 50,000 ที่ผมแนะนำอย่างนี้เพราะว่าเราเป็นสายฟรี เราจะไม่เหมือนกับคนที่เป็นสายเติมครับ ถ้าคนเป็นสายเติมเขามีเงินเยอะอยู่แล้ว อันนี้ไม่แปลก เขาอาจจะไม่ได้ต้องสนใจด้วยเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่เราเป็นสายฟรีเราต้อง เก็บเงินไว้ก่อน ควรรู้แต่แรกก่อนว่าเงินช่วงเนี้ย เราจะเก็บไว้ทำอะไร เก็บไว้อัพของ หรือเก็บไว้อัพชุดเกราะ ชุดเกราะก็ใช้เงินเยอะเหมือนกัน แล้วที่ผม ให้ลงอันเนี้ยเพราะว่าพอ patch 50มันมาแล้วอะ เวล50มาแล้วอะเราปลดล็อกของเวล100อะเราจะได้มีเงินส่วนเนี้ยใช้ในการอัพอาวุธ3ชิ้นของเราอะให้มันเป็นเวล100ไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมันมาแล้วเราไม่มีเงินอะเราจะตีมอนลำบากของเราจะไม่ได้สู้กับมอน สู้เราสู้ได้ เพราะว่าช่วงถ้า patch 50มา ของเราจะ เพราะว่าช่วง patch 50มาครับ เราจะได้มีเงินในการอัพของไปเลยบางทีมอนมันอาจจะมอนมันเก่งตามเราอยู่แล้วแหละ แต่ของเรายังไม่ได้อัพเงี้ย เราก็อาจจะสู้กับมอนได้ไม่ดี มอนแม่งอาจจะถึกไปเลย เราเลยต้อง พึงระวังช่วงนี้ก่อน คือการเก็บ แต้ม support ของรายวันทั้งหมด 1,500 เนี่ยในการแลกเงินไปเลย จะได้เนี่ยมันจะหมดเวลาแล้ว คืออีกหนึ่งวันมันจะ reset รายอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งเราจะได้ทั้งหมด 50,000 โกนะ แล้วถ้าใครที่ ลงพวก Void เนี่ยครับ Void Frontier Cache แล้วลงแล้วไม่ผ่านเพื่อที่จะไปหาของในนั้นอ่ะ สามารถเข้ามาใน Discord ของกิลได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง เพื่อที่จะพาผ่าน ผมเข้าใจว่าบางทีเรากดจอยห้องอ่ะแล้วหา match มันเราอาจจะเจอคนที่เขาไม่รู้งานหรือว่าอาจจะเจอคนที่แบบ พูดไงดี ผมไม่อยากพูดแรงหมายถึงว่าแบบเจอแล้วเราหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ผ่านหรือเราได้ของน้อยอ่ะบางทีเราลง Frontier Cache อย่างเงี้ยเราจะได้กล่องทั้งหมด5กล่อง แต่อีก2คนอีก3คนเขา damage ไม่ถึง เราก็เสียสิทธิ์ด้านนั้นไปเลยอ่ะเราอาจจะได้แค่2กล่องแต่เราเสียแต้มในการเข้าไปแล้ว1วันอ่ะ มันไม่คุ้มนะครับ กับวอยอย่างเงี้ย บางทีวอยเราโอ้จะแม่งจะผ่านบอสอยู่แล้ว แล้วบอสมันเก่งเงี้ยอยู่ดีคนนั้นกดออก หรือวิ่งไปตายเรื่อยๆ มันก็จะทำให้เราหงุดหงิด เสียอารมณ์เพราะว่าผมก็เป็นบ่อยเหมือนกัน ถ้าใครอยากผ่านหรือว่ายังติดอยู่ มี สิทธิ์ในการลงเยอะ สามารถเข้ามาใน Discord ได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะ หรือไม่ก็เข้ามาทางไลฟ์ไลฟ์ที่ผมจะไลฟ์ทุกวันเนี่ย เพราะว่าทุกวันผมจะลง Void Rift และ Frontier Cache สลับวันไปเรื่อย เพราะว่าไอ้สองอันเนี้ย มันจะให้สิทธิ์ในการลงสลับวันกัน อย่างเช่นอันเนี้ยวันจันทร์ Frontier Cache ก็เป็นวันอังคาร ผมก็จะไลฟ์วันจันทร์อังคารพุธศุกร์เพื่อที่จะได้ลงอันเนี้ยทุกทุกวันกับคนในกิลด์หรือไม่ว่าคนที่เขาอาจจะติดเขาอาจจะเข้ามาในไลฟ์แล้วก็ช่วยพาผมลงหน่อยได้ไหมเพราะผมมีคนในกิลด์ที่เขาโหดๆพากันลงทุกวัน อันนี้ถ้าใครอยากลงหรือว่าติดอยู่สามารถลงเข้า Discord ได้เลยนะ หรือไม่เข้ามาในไลฟ์ ข้อควรระวังข้อที่ 3 นะครับ คือการลง Joint Operation หลายๆคนอาจจะงงว่า Joint Operation ไม่ดีเหรอครับ ลงแล้วมันไม่ดีเหรอ ไม่ใช่ครับ หมายถึงว่าการลงไม่ดีก็คือการ กดใบ Joint Supply กดในช่วงนี้นะ แล้วก็ไปลงแล้วไปเปิดกล่อง อันนี้คือไม่คุ้มสำหรับการ ที่เราจะรอ max level 50 ที่กำลังจะมา แล้วไปเปิดในช่วงเวล43 ที่ได้แค่ matrix 2อัน ที่ไม่รู้จะ drop หรือเปล่า ผมก็ลงไปเยอะแม่งไม่ drop เหมือนกัน กับของ Elite ที่ไม่ค่อย มันไม่ใช่ที่ไม่ค่อยดีมันก็ดี แต่พอดูของเลเวลแต่พอดูด่าน 50 มันกลายเป็นของทองไปแล้ว แล้วใบที่เราใช้ไปอ่ะมันจะคุ้มเหรอ อันนี้ไม่คุ้มนะ แต่คนที่ใช้ไปแล้วก็แล้วกันครับ แต่เราค่อยเก็บไปหาใหม่ ตอนนี้มันมีกิจกรรมที่ตีบอส แล้วเอาแต้มบอสอะไปแลกของได้เหมือนกัน แลกได้3ใบมั้งที่ผมจำได้นะ ก็เก็บ3ใบนั้นไว้ก่อน เดี๋ยวรอ max level 50 มาแล้วค่อยลง Joint Operation อันนี้ เราจะได้ทั้ง 3 อันเลย2สีทองผมว่าอันนี้คุ้ม คนที่ไม่ได้กดใช้หรือว่าอาจจะยังไม่รู้ว่าใบนั้นมันทำอะไรได้ก็ จะบอกไว้ก่อนว่ามันได้ของดีนะ คือการกดแล้วไปเปิดกล่องใน Joint Operation เราจะได้ของคูณ 2 และจะได้ของที่ระดับดีขึ้น แล้วก็ถ้าใครติดเหมือนเดิมเลยว่า ไม่มีเพื่อนลงจอยหรือว่าหาตี้กด match แล้วมันไม่ผ่าน หงุดหงิดหรือว่า เพื่อนในทีมอาจจะไม่ถูกใจเราสามารถเข้าใน Discord ของผมได้เลย หรือว่ามาที่ไลฟ์เดี๋ยวผมกับคนในกิลด์จะพาผ่านเอง ผมจะไลฟ์ทุกวันแหละวันจันทร์ถึงศุกร์ช่วงประมาณ3 ทุ่มช่วง2 ทุ่ม3 ทุ่มอะครับ เดี๋ยวจะพาคนในกิลด์ผมจะพาคนในกิลด์ผ่านทุกอย่าง ลงอันนี้ไม่ผ่านก็เข้ามาในปาร์ตี้ แล้วก็พา กันผ่านด่าน ก็อันนี้ข้อควรระวังก็คือเก็บใบ joint supply ไว้เลยช่วงนี้ เดี๋ยวรอ50มาค่อยมาระเบิด ตอนที่50หมดแล้วมาหา ข้อควรระวังข้อสุดท้ายนะครับ คือการที่เราใช้ชิปสีฟ้ากับชิปสีม่วงในการเปิดกล่อง เพราะว่าที่ผมเล่นเซิร์ฟจีนมา ในช่วง map ทะเลทรายอะครับ มันจะมีกล่องสีฟ้าเหมือนกัน แต่พอเปิดแล้วในนั้นอ่ะ เราจะได้คริสตัลไอคริสตัลเนี่ย เราจะเอาไปเปิดไอ้นี่ได้ เปิดเหมือนว่าตู้กาชาของชุดว่ายน้ำอะครับ ของในนั้นอะมันจะดีมาก มันจะเป็นพวก matrix ต่างๆ หรือไม่ก็เป็นพวก ของพวก relic ที่เราจะหานั้นได้ ไม่ก็เงินในนั้นคือจะดีมาก ถ้าสำหรับช่วงนี้ที่ใครยังมีไอใบนี้อยู่อะแล้วยังไม่ได้เปิดอะก็คือโอ้คุณดีมากเลย เก็บไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปเปิดช่วงนี้ สำหรับใครที่ใช้ไปแล้วเหมือนผมเนี่ยก็แล้วกันไปครับเดี๋ยวเราค่อยเก็บใหม่ แล้วพอเก็บใหม่เราก็ดองไว้เลยจนกว่า map ทะเลทรายจะมา ค่อยไปเปิด map ทะเลทรายกัน เราจะได้คริสตัลมาเปิดนะ อันนี้ ต้องพึงระวังไว้เลย แต่ถ้าเป็นสีทอง สีทองเปิดได้เลยครับ ตีบอสเสร็จก็เปิดได้เลย สีทองไม่เกี่ยว เราจะเปิดแค่สีฟ้ากับสีม่วงใน map ทะเลทรายเท่านั้น ตอนที่มันอัปเดตมานะ ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้ครับ ก็ถ้าใคร อยากมีปาร์ตี้ลงพวก Void Frontier Cash พวก Joint Operation หรือว่าดันที่เอาไว้หาของต่างๆอ่ะ เข้ามาใน Discord ผมได้เลย เป็น Discord ของกิลผม แล้วก็ไม่ก็มาในไลฟ์ที่ผมไลฟ์ทุกวันน่ะ บอกว่าลงช่วยลงอันนี้หน่อยครับ เดี๋ยวผมจะ add เพื่อน แล้วก็จะพาลง ว่าจะลงกันไหนกันบ้างก็เดี๋ยวคุยกันในไลฟ์ โอเค ถ้าแบบใครมีเรื่องสงสัยว่าแบบนี้ต้องทำยังไงต้องอัพของยังไงสามารถคอมเมนต์หรือไม่เข้ามาใน Discord เพื่อมาสอบถาม เพราะคนในกิลผมเขาก็มีความรู้เหมือนกัน หลายๆคนก็เก่ง ก็ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้ขอบคุณมากเลยครับ